แหมตอนนี้นะคะโภชนะบำบัดเนี่ยขอออกมาข้างนอกกันหน่อยละกันนะคะ ต้องมาคุยกับนักโภชนาการตัวจริงค่ะ ตอนนี้อุ๋ยอยู่ที่ฝ่ายโภชนาการนะคะ โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ แล้วก็อยู่ข้างๆอุ๋ยนะคะ คืออาจารย์ธันวรินทร์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้อาจารย์ห้องครัวสวยมาก
เป็นครัวของโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
<laughs> นะคะ โอ้ดีจังเลยนะคะ อาจารย์คะแล้วตอนนี้อาจารย์ดำรงตำแหน่งอะไรที่โรงพยาบาลนี้บ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายโภชนาการนะคะของที่นี่ของรามาธิบดี
อืม
แล้วก็เป็นตัวแทนของเป็นกรรมการของสมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทยนะคะ
ค่ะ โอ
ชื่ออาจจะไม่คุ้นกันนะคะ
้
แต่ก็เป็นสมาคมที่ทำหน้าที่ในเรื่องของอาหาร
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยนะคะมีส่วนหนึ่งในการดูแลผู้ป่วย
อืม
แล้วก็ดูแล คณะกรรมการซึ่งเป็นสมาชิกเป็นนักโภชนาการทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรานิ่งนอนใจกันไม่ได้แล้ว อย่ารอให้เป็นผู้ป่วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราควรจะกำหนดอาหารดีๆ
ใช่
เพื่อเข้าร่างกายของเราดีกว่า
ค่ะ
นะคะ งั้นวันนี้เหมาะเลยล่ะค่ะโภชนะบำบัดมาถึงโรงพยาบาลรามาแล้วนะคะ ก็อยากจะขอปรึกษานิดนึง
ค่ะได้ค่ะ
หลายๆคนกลัวอ้วนมากอาจารย์ขาทั้งแบบอาจจะอ้วนอยู่แล้ว หรือกำลังจะอ้วนหรือกังวลว่าตัวเองเนี่ยอ้วน ต้องถามเท้าความกันนิดนึงว่าจริงๆอ้วนเนี่ยเป็นโรคหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนหลังนะคะ เขากำหนดว่าถ้าอ้วนเกินเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ก็คือจะเรียกว่าโรคอ้วน
ค่ะ เรียกว่าโรคเลยนะคะ
นะคะค่ะ จากน้ำหนักเกินนะคะแล้วก็เริ่มอ้วนระดับ1ระดับ2จนกระทั่งเป็นโรคอ้วน
ค่ะ จนกระทั่งเป็นโรคอ้วน
นะคะ
แต่สาวๆ
ค่ะ
หรือหนุ่มๆ บางคนที่อาจจะแบบใส่ใจรูปร่างเนี่ย ยังไม่ต้องอ้วนหรอกค่ะ แค่แบบมีพุงออกมานิดแขนห้อยหน่อยนี่กังวลแล้วนะคะ
ใช่
ก็มีจากหลายสาเหตุเลยนะคะคุณผู้ชมที่อยากที่จะลดน้ำหนักแล้วก็ไม่อยากที่จะอ้วนทีนี้ถ้าพูดถึงอาหารมีผลน่าจะมีผลอย่างมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้คนแบบว่าจากหุ่นดีกลายเป็นไม่ดี
ใช่ค่ะ
จากไม่อ้วนกลายเป็นอ้วนนะคะแล้วอาหารแบบไหนบ้างคะที่คนอ้วนควรจะห่างไกลที่สุดไม่ควรจะทานนะคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจเรื่องอาหารจริงๆนะคะ เลือกให้ถูกต้องเลือกให้เป็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อะไรๆก็เรียกว่า
ทานได้
ทานได้นะคะไม่เรียกว่าต้องห่างไกลนะคะ
<laughs>
เราสามารถใกล้ชิดกับมันได้แต่เราต้องเลือกให้เป็นกินให้ถูกนะคะ
คือ ต้องเลือกให้เป็นกินให้ถูก แสดงว่าจริงๆเราจะสามารถดำรงชีวิตแบบสนุกสนานอร่อยใช่ไหมคะได้แต่ว่าคุณก็สามารถดำรงชีวิตได้ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีสุขภาพที่ดีก็ได้
ค่ะ
อย่างสมมติถ้าเกิดว่าใครชอบทานเป็นคนมักจะชอบกินจุกกินจิบอะไรแบบนี้ล่ะคะ มีอะไรที่จะแนะนำไหมคะในเบื้องต้นว่าแบบโอ้ยดูทีวีอยู่ตอนนี้นะ จะได้ข้อคิดไปก่อน
ค่ะ
เตรียมไว้ก่อนสัก step หนึ่ง
ถ้ากินจุกกินจิกส่วนใหญ่จุกจิกมันมักจะเป็นตัวที่ให้พลังงานของหวานให้แคลอรี่นะคะเช่นเป็นแป้งเป็นของมัน
ของหวาน <laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะเราบอกว่าความอ้วนกับความมันความหวานมักจะมาคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเราเลือกให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ให้น้อยลงนะคะไม่ถึงกับต้องอดหรือว่าไม่ให้อดกินอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ชีวิตจะมีความสุขนะคะ อาจจะต้องมาดูว่าอะไรที่ควรหรือไม่ควร
จริงๆเราต้อง ค่ะ จริงๆนักกำหนดอาหารก็ต้องคำนึงถึงจิตใจด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่แบบโอ้ยกำหนดเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็โอ้โหคนมาถึงก็ไม่กินสุดท้ายก็เหลวเป๋วเนาะไปตลอดทางก็คือไม่ได้ผลอะไรเลยก็คือต้องน่ากินด้วยอร่อยด้วยแต่ว่าคุณค่าเนี่ยครบว่าอย่างนั้นเหอะนะคะ
ใช่ค่ะ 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 แล้วก็สนองความต้องการของตัวเองพอสมควรนะคะแต่จะตามใจทั้งหมดก็คงไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะแต่วันนี้อย่าคิดว่ามาที่โรงพยาบาลแล้วจะเป็นอาหารแบบโรงพยาบาลที่หลายคนชอบกลัวนะว่าโอ้ยต้องไม่อร่อยแน่เลยต้องจืดแน่เลยวันนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราจะมีเมนูที่คุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถทำทานที่บ้านได้แล้วก็หุ่นดีด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะแต่ถามเพิ่มนิดนึงความอ้วนนี้เกี่ยวกับฮอร์โมนหรือเกี่ยวกับอย่างอื่นนอกจากอาหารอีกไหมคะ
ฮอร์โมนก็มีส่วนนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องก็คือพลังงาน
อื
นะคะพลังงานที่เราได้รับไป1วันเนี่ยถ้าเรากินกำไร
ม ค่ะ อืม
ก็ย่อมอ้วนนะคะ
คือกินมากกว่าคือได้รับมากกว่าที่เราจะใช้อย่างนั้นก็จะอ้วนแน่ๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเรากินขาดทุนสิ่งที่เราเคยเกินมามันก็จะลดลง
มันจะเอาของเก่ามาใช้ได้ด้วยใช่ไหมคะแต่ละวัน
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้แต่ทีเนี้ยไม่รู้เลยแหละค่ะว่าวันหนึ่งมันเกินหรือมันขาดมันมีวิธีสังเกตง่ายๆไหมคะ
ค่ะ โดยทั่วๆไปเราก็ต้องยึดหลักนะคะมันก็จะมีคำแนะนำที่เหมาะสมเช่นว่า1วันควรจะกินอาหารกินเป็นข้าวกี่ทัพพีเป็นเนื้อสัตว์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นข้อกำหนด
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งแต่ละคนจะไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมคะใกล้เคียงกัน
จะใกล้เคียงกันถ้าคนนั้นยังมีสุขภาพดีนะคะจะไม่แตกต่างกันเยอะ
ค่ะเอาถ้าแบบว่าพื้นๆเลยอย่างตอนนี้คุณผู้ชมแบบตั้งใจฟังมากวันนี้เดี๋ยวมื้อต่อไปจะทำตามอาจารย์และ
ค่ะ
ข้าวเนี่ยต่อมื้อนะคะไม่ควรเกินสักกี่ทัพพีคะ
ค่ะ สมมุติเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ไม่อ้วนไม่ผอมแนะนำว่าประมาณ2ทัพพี
ค่ะ ต่อมื้อ
ต่อ1มื้อ
ต่อหนึ่งมื้อนะคะอืม
นะคะข้าวค่ะ ข้าวนี่จะรวมไปถึงอย่างอื่นด้วยนะคะเช่นสมมุติว่าอะไรก็ตามที่เป็นธัญพืชก็คือพวกข้าวเราจะเรียกว่าพวกข้าวแป้ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็คือหมายความว่าถ้ามื้อนั้นคุณอดใจไม่ได้คุณอยากกินขนมปังคุณก็ต้องไปลดในทัพพีข้าวลง
ใช่ค่ะต้องแลกไป
ไม่ใช่ว่าโอ้ยบอกให้สองทัพพีสองทัพพีเลยแล้วก็เดี๋ยวตามด้วยขนมปังตามด้วยไอติมอีกไม่ได้นะคือบวกลบกบนี้แล้วต้องได้ประมาณเนี้ย
อ๋อไม่ใช่นะคะบางคน ใช่ค่ะค่ะ
นะคะแต่คุณก็ไปแบบชั่งเอาเองลดเพิ่มตรงนั้นเอาเองอ๋อดีมากเลย
ใช่ ค่ะ ส่วนผู้ชายถ้าไม่อ้วนไม่ผอมแนะนำว่า3ทัพพี
ผู้ชายสามทัพพีเลยนะอืม
นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอ้วนแล้วเนี่ยอยากจะคุม
ค่ะ ค่ะ
ลดเหลือสัก1ทัพพี
อ๋อจากสามเป็นหนึ่งเลยนะ
ค่ะนะคะผู้หญิงจาก2ก็เป็น1 หรือจะให้น้อยลงก็ได้เพื่อที่จะแลกกับบางอย่างที่เราอยากจะได้มากขึ้น
<laughs> จากสองก็เป็นหนึ่ง ค่ะ อืมคือเหมือนให้รางวัลตัวเองแต่คุณต้องอย่าลืมทีเดียวคือตั้งต้นไว้เลยว่าวันหนึ่งจะต้องเท่านี้
นะคะ ค่ะ
ถ้ากินอันนี้มากไปแล้วมื้อถัดไปต้องน้อยลง
ใช่
แล้วทุกๆอย่างเนี่ยคือต้องต่อมื้อไหมคะหรือว่าทั้งวันเอามารวมกันก็ได้คะ
จริงๆถ้าให้มันเบ็ดเสร็จใน1มื้อ
ค่ะ
จะดีที่สุดนะคะมันจะไม่แถมมันจะไม่ได้สะสมนะแต่คนเราบางทีมันห้ามใจไม่ได้
<laughs> ใช่ค่ะบางทีก็กะว่าจะเท่านี้แหละค่ะเดินไปเจออีกร้านนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเยอะเลย
นะ ก็ ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าวางแผนล่วงหน้าใน1วันก็ยังโอเคนะคะ
ค่ะ
1วันก็ไม่อยากจะให้เกินพลังงานที่ควรจะได้รับ
ค่ะ
นะคะ
นะคะจริงๆดูเหมือนเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะคุณผู้ชมแต่ก็อาจจะยากในทางปฏิบัติ
อย่าให้เกิน
นะแต่ว่าวันนี้นะคะจะมีเมนูอร่อยอร่อยด้วยแล้วก็ทำง่ายคุณผู้ชมทำตามได้ณขณะนี้เลยเพราะมันก็เป็นของใกล้ตัวอยู่แล้วเพียงแต่วันนี้เรามาใส่ใจรายละเอียดนะคะของเครื่องปรุงอีกสักนิดนึงก็จะทำให้คุณเนี่ยทานได้อย่างอร่อยอร่อยแล้วก็ควบคุมความอ้วนนะไม่ให้มันอ้วนไปกว่านี้ก็ได้
ค่ะ
นะคะอยากจะให้ยกตัวอย่างสักหนึ่งเมนูดีกว่าวันนี้เราจะทำอะไรให้คุณผู้ชมคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะแนะนำเมนูเป็นสลัดนะคะซึ่งสลัดส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าเป็นสลัดที่สามารถเอามาลดน้ำหนักได้นะคะแต่จะเพิ่มความเข้าใจว่าไอ้ตัวที่จะมาลดน้ำหนักนี้จะต้องถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคะก็คือเราจะเน้นในเรื่องของ ต้องมีโปรตีนเพียงพอ
ต้องมีโปรตีนเพียงพออืม
นะคะ ค่ะการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะสิ่งที่จำเป็นสำหรับร่างกายคือโปรตีนก็คือเนื้อสัตว์นะคะ
อ๋อ เหรอเหรอเหรอเออ
ถ้าเราไม่ได้ครบหรือเพียงพอเนี่ยกล้ามเนื้อของเราจะหายไป
ค่ะ ค่ะ
นะพอหายไป การเผาผลาญมันจะลดต่ำลง นะคะเพราะว่าเนื้อน้อยลงเนื้อน้อยลงอัตราการเผาผลาญในตัวจะน้อยลง
ค่ะ อืม อ๋อจริงๆต้องอยู่กับกล้ามเนื้อด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบบางคนโอ๊ยอดทุกอย่างอดอาหารบ้างแหละนะคะแบบไม่ยอมกินนั่นไม่ยอมกินนี่ตัดน้ำตาลออกจากระบบไม่กินเนื้อสัตว์ด้วยบางคนกลายเป็นแบบกล้ามเนื้อก็ไม่มีคราวนี้จะเอาอะไรมาแบบเป็นพลังในร่างกายใช่ไหมคะไม่เผาผลาญเลยนะคะแต่ว่าโปรตีนอะไรดีคะถ้าจะทานอยากได้โปรตีนด้วยแล้วไม่อ้วนด้วย
นะคะ ใช่สำคัญมาก ค่ะ ไม่ถูกค่ะ ใช่นะคะ ค่ะ นะคะ โปรตีนจริงๆนะคะจะเป็นหมูไก่ปลาได้ทั้งหมดนะคะอาหารทะเลได้ทั้งหมดนะคะแต่ขอให้เป็นโปรตีนที่มีมันน้อยที่สุดหรือไม่ติดมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
โอ้ยแต่ก็ทำให้อร่อยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญกระบวนการปรุงก็เลี่ยงน้ำมัน
เลี่ยงการทอดว่าอย่างนั้นนะคะนะซึ่งวันนี้ก็เป็นเราจะเห็นอาหารทะเลอยู่อย่างหนึ่งคือกุ้งนั่นเองกุ้งนี่ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นพระเอกของการลดน้ำหนักเหมือนกันไหมคะ
ค่ะใช่นะคะ นะคะ ก็ได้นะคะได้เลยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปทำอะไร
ก็ได้ ในแง่ของไขมันนี่มีไหมคะ
ไขมันมีเล็กน้อยนะคะในเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันเนี่ยตัวมันเองมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะแต่ไม่เยอะมีน้อยนะคะ
อ๋อแต่ก็จะน้อยนะคะแล้วการปรุงด้วยบางคนบอกโอ๊ยสลัดกุ้งเหรอจ๊ะเอากุ้งชุบแป้งทอดได้ไหม
ค่ะ ก็มีหลงบางคนไปซื้อสลัดนะคะปรากฏว่าเป็นสลัดมีปลาทอดกุ้งทอดนะคะซึ่ง
<laughs> สลัดกุ้งทอด ค่ะก็เป็นการทอด
มันก็อมน้ำมัน
นะคะคือต่อให้เรียกว่าสลัดคุณก็ยังต้องเลือกเลยว่าสลัดอะไรนะคะทีนี้พอแต่ผักเนี่ยต้องมีแน่นอนผักเนี่ยยังไงก็กินได้กินได้เยอะด้วยนะคะ
นะคะ ใช่ นะคะ ค่ะ ค่ะ ผักกินได้เยอะแต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะผักบางตัวจะเป็นผักหัว
เนาะ ค่ะ เช่นอะไรคะ
ผักหัวเช่นฟักทอง
อ่า
นะคะ
ฟักทองฟักทอง
ฟักทองจะเป็นแป้งเยอะ
อืมถึงแม้จะดูเป็นผักก็ตาม
นะคะถ้าเรา ใช่ถ้าเรากินตัวนี้ในปริมาณมากนะคะเราก็จะได้คาร์โบไฮเดรตสูงได้แป้งสูง
ฟักทอง ค่ะ ก็เกินอีกเหมือนกัน
มันก็คือจะเป็นพลังงานเหมือนเรากินข้าวประมาณนั้นนะคะ
อ๋อก็คือให้เป็นพวกผักประเภทนี้ดีกว่าผักใบเขียวผัก
ค่ะเป็นผักใบค่ะ
ที่ไม่เป็นหัวมันล่ะคะมัน
ค่ะ คือเป็นหัวก็ได้แต่ว่าต้องไม่ใช่ปริมาณเยอะ
อ๋อ
นะคะ มันเช่นกันมันเหมือนกับเป็นพืชนะคะแต่ว่ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นแป้ง
มันก็เหมือนฟักทอง ค่ะ อ๋ อ๋อสุดท้ายมันก็เป็นแป้งแล้วก็เป็นน้ำตาล
นะคะ ใช่เล็กน้อยได้แต่ว่าถ้าเอามาเยอะๆเนี่ยมันจะเพิ่มแคลอรี่ให้เรา
นะคะ
นะคะ
วันนี้งั้นขอเลือกเป็นผักสลัดที่หาซื้อได้ง่ายๆนะคะแบบนี้เนี่ยกินได้ทุกสีเลยล่ะไม่ผักสลัดสีแดงสีขาวสีเขียวอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็มะเขือเทศอันนี้ก็กินได้ไม่จำกัดไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะก็ไม่จำกัดนะคะ
ไม่จำกัดเหมือนกันแครอทล่ะคะแครอท
เพิ่มวิตามิน A แครอทก็ไม่จำกัดนะคะเพราะว่าในแต่ละมื้อเนี่ยเราคงไม่กินซ้ำซากนะคะวันนี้เรากินอันนี้ถึงจะเยอะนิดนึง
ยังไงก็ไม่อ้วนใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะ
มื้อถัดไปเราก็ไปกินอย่างอื่นที่หลากหลาย
ค่ะวันนี้ผักสลัด
นะคะ ค่ะ
ชามนี้นะคะได้เลยอันนี้ถูกต้องที่สุดถ้าเกิดว่าใครอยากจะลดน้ำหนักด้วยกันนะแต่ทีนี้ค่ะวิธีการกุ้งวันนี้อาจารย์ปรุงมาแบบไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ กุ้งนะคะใช้การลวกธรรมดา
ทำลวกธรรมดาเลยนะคะ
นะคะลวกแต่ว่าปริมาณจะสังเกตว่าค่อนข้างเยอะนะคะเรามีกุ้งถึงประมาณ8ตัวใหญ่
ค่ะ 8ตัวใหญ่นะคะ
นะคะไม่ใช่ว่าไปซื้อสลัดแล้วมีกุ้งมาอยู่ตัว2ตัวอันนั้นไม่ถูก
นี่อันนี้คือพอดีที่ควรจะทานใช่ไหมคะในหนึ่งมื้อ
ค่ะในหนึ่งมื้ อก็ มากพอสมควร
ค่ะคือปริมาณผักประมาณนี้หน้าตาอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมในชามของเรานะคะมีผักประมาณนี้เนี่ยสามารถมีกุ้งได้ถึง10ตัวและควรจะมีถึง10ตัวด้วยใช่ไหมคะเพื่อความอิ่มหรือเปล่าคะเพื่อโปรตีน
นะคะ ค่ะ ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ เพื่อให้ได้โปรตีนเพียงพอกับ ขนาดร่างกายของเรา
ค่ะ แล้วกุ้งจำเป็นต้องเป็นกุ้งพันธุ์ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
นะคะ อ๋อไม่จำเป็นค่ะแต่
กุ้ง lobster ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ก็จะราคาแพงนิดนึงนะคะ
กุ้งก้ามกรามอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ <laughs> แต่แคลอรี่จากกุ้งยังไงก็น่าจะน้อยกว่าหมูสามชั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะวันนี้วางใจได้แล้วในส่วนประกอบแต่น้ำสลัดบางคนโอ๊ยฉันกินสลัดทุกวันทำไมฉันยังอ้วนบางคนจะกินน้ำแบบว่ามันย่องๆเลยบางคนเป็นแบบมายองเนสข้นๆเกี่ยวไหมคะน้ำสลัดมีผลไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันเนี้ย อันนี้แหละค่ะที่สำคัญนะคะ
อืม
คนเราส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะคะพอกินสลัดปุ๊บลืมไปว่าไอ้สิ่งที่ราดไปอะค่ะน้ำสลัดอันนั้นนะคะคือตัวเพิ่มพลังงาน
ค่ะ ค่ะ จบเลย
มากๆนะคะ
ที่เตรียมมาทั้งหมดหมดเลย
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นผอมไม่อ้วนตลอดขั้นตอนวันนี้มาดูน้ำสลัดสูตรอาจารย์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
เตรียมอะไรบ้างคะวันนี้
เราจะใช้นะคะตัวนี้เป็นโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ low fat ด้วยนะคะ
โยเกิร์ต รสจืดธรรมดาอ๋อเป็น low fat ด้วย
fat 0% นะคะ
ค่ะ
โยเกิร์ตก็คล้ายๆกับนม
อ๋อ
นะคะเป็นนมที่ มีเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นโปรตีนใกล้เคียงกับนม
อ๋อ
นะคะแล้วมีแคลเซียมด้วยนะคะ
นี่แน่เห็นไหม
เราจะไม่เน้นส่วนผสมอย่างอื่นเลยนะคะสลัดวันนี้จะเป็นสลัดโยเกิร์ตที่สามารถทำง่ายมากนะคะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นอะไรเลยนะคะ
ค่ะ นี่ ไม่ต้องมีตรงมีเตาอะไรเลยคุณแบบว่าไปปิกนิกกันคุณก็ทำได้
ใช่ นะคะ ค่ะ
เป็นโยเกิร์ตนะคะแบบจืดจะดีที่สุดบางคนบอกอ๋อโยเกิร์ตเหรอคะมี
ใช่ low fat
เต็มเลยรสสตรอเบอรี่ <laughs> ไม่ควรนะคะ
ค่ะ นะคะเราก็เอา1 กระป๋องเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะได้เลยค่ะเดี๋ยวช่วยนะคะ
1 กระป๋องได้โปรตีนจำนวนค่อนข้างสูงนะคะก็เท่ากับว่าเราได้โปรตีนจากกุ้งแล้วก็ได้โปรตีนจากโยเกิร์ตถ้วยนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราเทออกมาเลยนะคะ
ค่ะหนึ่งถ้วย
โอเค ถ้วย
ค่ะ
เป็นแบบไม่ปรุงแต่งรสจะดีที่สุดนะคะ
ค่ะแล้วถ้าเป็น low fat ด้วยแล้วยิ่งดีเลยนะคะ
ยิ่งดีค่ะ
แน่นอนทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วถ้าเป็นคนที่สนใจเรื่องสุขภาพแล้วก็การลดน้ำหนักโยเกิร์ตเนี่ยแทบจะติดตู้เย็นไว้ทุกคนเลยคุณมีอยู่แล้วแน่ๆนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่อไป
นะคะ1 ถ้วย
อันนี้คือหนึ่งถ้วยเลยเทไปเลยค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มวิตามินซีนะคะ
ค่ะ
คือจะใช้น้ำมะนาว
อ๋อน้ำมะนาว
ค่ะน้ำมะนาวธรรมดานี่เองค่ะ
มะนาวทั่วๆไปไม่ต้องแบบเลมอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะน้ำมะนาว
มะนาวไทยนี่แหละค่ะสักเท่าไหร่ดีคะ
นะคะ ใช้ 1-2 ช้อนโต๊ะแล้วแต่ความเปรี้ยวที่ตัวเองชอบนะคะ
ชอบใช่ไหมคะอืมเพราะว่ามะนาวก็ไม่มีพิษไม่มีภัยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ตัวนี้ ค่ะแคลอรี่ก็แทบจะเรียกว่าไม่ต้องคิดละกันนะคะสมมติเราใส่ไป1ช้อนโต๊ะ
อื ม หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะกับ
นะคะถ้าคนชอบเปรี้ยวมากก็ช้อนครึ่งถึง2ช้อนโต๊ะก็ยังได้นะคะ
สามารถอันนี้เกี่ยวกับรสชาติเท่านั้นไม่มีส่วนทางแคลอรี่นะคะอ่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะคนๆนิดนิดนึงก่อน
คนไปนะคะช่วยไหมคะอยากลองมีส่วนร่วมบ้าง
ค่ะ ค่ะนะคะ
<laughs> สามีจะได้รักได้หลง
ทีนี้เราจะใส่อีกตัวหนึ่งนะคะมัสตาร์ด
<laughs> แล้วต่อไป ค่ะ มัสตาร์ด
นะคะเพิ่มความเค็มนิดนึงนะคะ
อืมอันนี้เป็นการปรุงรสแล้วล่ะนะคะมัสตาร์ดนี่คือ
ค่ะ
หลักๆเขาเป็นอะไรอะคะ
มันจะเป็นน้ำส้มสายชูที่ผสมกับเม็ดมัสตาร์ดนะคะแล้วก็มีเกลือเพราะฉะนั้นใส่เยอะไม่ดีแน่นะคะแต่เราจะใส่เพื่อปรุงแต่งรสนิดนึงนะคะสักเสร็จ
อื ม อ๋อค่ะ นิด
ไม่ถึงครึ่งช้อนนะคะ
ค่ะแล้วสมมติบางบ้านที่ดูอยู่ยังไม่มีมัสตาร์ดนี่สามารถเป็นเกลือได้ไหมคะ
จริงๆใส่เป็นเกลือก็ได้นิดนึงนะคะแต่มันจะเพิ่มความเผ็ดๆนิดๆนะคะ
อื ม อ๋อคือจะมีความเป็นดูเป็นน้ำสลัดนิดนึงนะคะประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ ครึ่งช้อนชาแล้วกันครึ่งถึง 1ช้อนชา
ครึ่งช้อนชา ค่ะ
นะคะ
เมื่อกี้ทวนกันนะคะถ้าโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนะคะก็ใส่น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ มัสตาร์ดอีกครึ่งช้อนชานะคะคนไปเรื่อยๆอุ้ยสีเริ่มสวยแล้วค่ะอาจารย์ขาแล้วที่ขายตามท้องตลาดถ้าเขาบอกเป็นสลัดโยเกิร์ตก็ประมาณนี้ไหมคะสูตรที่ทำ
ส่วนใหญ่จะมีการเติมน้ำมันลงไปนะคะที่เขาปั่นเขาจะไปปั่นแล้วเพิ่มน้ำมันเพิ่มน้ำเพื่อเพิ่มปริมาณนะคะหรืออาจจะเพิ่มความหอมจากงาแต่เราบอกว่า
อ๋อเพื่ออะไรอะคะ เพื่อ อืม อ๋อ อย่าเลย
ความหอมเล็กน้อย
<laughs> แลกกับ
แลกกับแคลอรี่นะคะเราไม่เอาใช่นะคะ
รอบเอวที่เราต้องไปวิ่งรอบสนามบอลนะยอมเถอะอะไรอย่างนี้ คนๆเท่านี้ก็ได้แล้วเหรอคะไม่ต้องไปต้มไปปั่นไปอะไรทั้งสิ้นอ๋อ
แค่นั้นเองแล้วเรา ไม่ต้องเลยนะคะรสชาติจะเรียกว่าใช้ได้
นี
นะคะ
่นะคะด้วยสูตรแบบนี้ไม่รู้จดทันเปล่าแต่ง่ายมากๆจริงๆนี่จะได้น้ำสลัดบางคนทำขายได้เลยนะเพราะว่าแบบเราสามารถบอกได้เลยว่าเราเนี่ยของแท้เลยนะไม่ได้เพิ่มน้ำมันไม่ได้ปั่นเพิ่มปริมาณอะไรทั้งสิ้นทีนี้ระหว่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมาดูผักนะขออนุญาตหั่นครึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาชิมจะได้แบบสะใจนิดนึงก็มะเขือเทศจริงหาได้ทั่วไปนะคะถ้าเป็นมะเขือเทศเล็กๆก็ได้หรือจะเป็นมะเขือเทศใหญ่ๆก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้แล้วแต่เลยนะคะวันนี้อาจารย์มีตั้งหลายอย่าง
นะคะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ เป็นมะเขือเทศแครอทนะคะ
เนาะมีมะเขือเทศ
ผักใบทั้งหลาย
ค่ะแล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้ล่ะคะ
นะแตงกวาแคนตาลูปได้นะคะ
อ๋อแคนตาลูปก็ได้ด้วยส่วนใหญ่
แต่ผลไม้ค่ะผลไม้จะมีความหวานนะคะก็ถ้าแจมกันมาเป็นหลายๆชนิดนะคะระวังอย่าให้เยอะเกินไปเท่านั้นเอง
นอกจากผักอ่ะถ้าเป็นผลไม้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ทุเรียนได้ไหมคะ
ทุเรียนมาทานกับสลัดไม่ค่อยเข้ากันค่ะ
<laughs> พูดถึงผลไม้หนูชอบถึงนึกถึงทุเรียนชอบแกล้งคนลดน้ำหนักส่วนผักมีผักอะไรแนะนำไหมคะที่แบบรู้สึกว่าน่าจะแบบน่าสนใจดีนะนอกจากตัวใบของผักสลัดนะคะอาจารย์
ได้ทุกอย่างค่ะผักกาดหอมนะคะจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะซอยเล็กๆก็ได้นะคะ
ได้ทุกอย่างเลยนะ อืม ค่ะ
กะหล่ำปลีได้ทั้งหมด
แล้วบางคนสมมุติบางคนแบบว่า วันนั้นไม่มีผักสลัดแหละแต่มีผักอย่างอื่นอยู่ในตู้เนี่ยสามารถลวกแล้วก็มา
ได้ค่ะ
ผสมได้ไหมคะเนาะเพราะผักบางชนิดอาจจะต้องกิน
ได้นะ อยู่ที่เราดัดแปลง
อยู่ที่ดัดแปลงนะคะขอให้มีน้ำสลัดอร่อยๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะเอาละค่ะ
นะคะ แต่เน้นนิดนึงนะคะระวังอย่าใส่มัสตาร์ดเยอะไปเพราะมันความเค็มจะทำให้มีผลกระทบกับความอ้วนนะคะมันจะบวมเกิด
เยอะไป ความบวมของคุณนะคะ
การบวมขึ้นนะคะ
เดี๋ยวหนูอยากคลุกเลยอะค่ะอาจารย์ได้ไหมคะ
อ๋อ ที่จริงไม่ต้องคลุก
หรือว่าราดในนี้ราดในนี้นะราดในนี้ลองดูนะคะ
ค่ะราดได้เลยค่ะแล้วทานเดี๋ยวจะแบ่งใส่ถ้วยเล็กนี้ก็ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะเพื่อความงามหนูขอทั้งนี้เลยละกัน
ค่ะ
นี่นะคะพอเราคน
ได้
พอทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วนะคะอุ้ยดูเป็นแม่สีเรือนมากเลยคิดว่าคุณผู้ชมที่มีส่วนผสมทั้งหมดอยู่ในครัวตอนนี้นะคะคงจะทำไปพร้อมๆกับเราเลยนี่ต้องหยอดให้ดูสวยงามน่ากินใช่ไหมคะอาจารย์ขา
ค่ะเนี่ย เซตนี้ทั้ง1ถ้วยโยเกิร์ตกับผักทั้งหมดเนี่ยสามารถกินได้เลยนะคะ
ค่ะ ประมาณสักกี่แคลอรี่คะอาจารย์คะ
ถ้าโยเกิร์ต1 ถ้วยตกอยู่ที่80นะคะผักนี่น้อยมากไม่น่าจะเกิน100แคลอรี่
ถ้ากะ ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเหรอคะทั้งชามเนี่ยนะคะโอ้ไม่เกินร้อยเราวิ่งแป๊บเดียวเนาะหรือไม่เราก็แบบเดินขึ้นลงบันไดถูบ้านบางทีก็อาจจะใช้หมดไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ 100ถึง 120แคลอรี่ค่ะ อ้อ ลืมกุ้งไปอีกกุ้งอีกสัก80แคลอรี่ค่ะ
กุ้งอีกสัก 80
นะคะแต่เป็นแคลอรี่ที่มีประโยชน์นะคะ
ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่รั้งรอแล้วแหมเนี่ย
ค่ะ ระวังหางกุ้งนะคะ
กินออกทีวีจะแบบประดิษฐ์นิดนึงแต่เชื่อว่าจริงๆทางบ้านคงจะคลุกกันเลย <laughs> ขอชิมน้ำสลัดกับมะเขือเทศนิดนึงค่ะ ความอร่อยมันอยู่ตรงไหนรู้ไหม รสชาติโยเกิร์ตมันจะมีความหอมนมอะค่ะเตะขึ้นมาที่จมูกเลยแล้วก็มีกลิ่นของมะนาวหอมๆเข้ากันมาก
ค่ะใช่มะนาวจะช่วย ให้รส มันจัดขึ้นนะคะ
แล้วก็มัสตาร์ดเนี่ยมันทำให้ดูเป็นอาหารมากขึ้นเนาะกว่าการที่โยเกิร์ตเฉยๆมันเดี๋ยวมันดูเป็นของหวานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งกับกุ้งนะคุณผู้ชม มันเข้ากันมากค่ะอาจารย์ค่ะ คือกุ้งเนี่ยมันคือด้วยความที่เราลวกแค่นั้นนะเนาะมันจะรู้สึกสดฉ่ำแล้วก็เนื้อของเขาจะหวานอยู่แล้วแล้วก็มาตัดกับรสชาติของน้ำสลัดที่เราทำลงไปนะคะ
ค่ะ
นี่เอาให้อิจฉาเลย
ค่ะ แม้กุ้งจะจืดก็ยังอร่อยใช่ไหมคะ
จริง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  หยุดไม่ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อันนี้ทานกับผักสลัดเดี๋ยวจะชิมให้เลยว่าแต่ละรสชาติพอมาแตะกับน้ำสลัดสูตรของอาจารย์นี่เป็นยังไงบ้างนี่คือผักเขียวๆนะคะผักสลัดแล้วก็น้ำสลัดล้วนๆจะเป็นยังไง อร่อยมากอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าฝีมือเราจะดีขนาดนี้ คุณผู้ชมค่ะอยากให้ลองไปทำทานที่บ้านจังเลยอ่ะเพราะว่า กินได้ไม่ต้องกังวล
แล้วก็ง่ายง่ายมาก
ใช่ไหมคะเพราะว่า อย่างที่อาจารย์บอกเลยหมดชามนี้นะคะคิดดูสิมันเยอะพอที่จะทำให้เราอิ่มได้แต่แคลอรี่นิดเดียว
ๆค่ะ ค่ะ
ดีมากค่ะนี่แครอทนะคะ ให้กินหน่อยได้ไหม แครอทต้องลวกไหมคะจริง
แครอทไม่ต้องค่ะทุกอย่างผักเป็นผักสดนะคะก็แค่ลวกกุ้งนะคะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอากุ้งลง
ๆอืม อืม
ค่ะ
อร่อยจริงค่ะอาจารย์คะโอ้โหหนูขอจำไว้เลยอ่ะ
ทานไม่
ตอนแรกหนูนึกว่าทำยากนะพวกน้ำสลัด
ทาน ทานไม่หยุดเลยนะ
<laughs> น้ำสลัดที่เขาต้องทำขายหนูนึกว่ายากนะเพราะบางคนเขาก็จะแบบว่ามีสูตรอย่างนั้นสูตรอย่างนี้อะไรเงี้ย
ใช่ ถ้าต้องไปใช้เครื่องปั่นหรือต้องมีอุปกรณ์เยอะๆเนี่ยบางคนเขาบอกไม่สะดวกเขาก็ไม่ต้องการนะคะอันนี้จะง่ายมากๆค่ะ
อื ม อร่อยมากเลยอ่ะ เอางี้ดีกว่าระหว่างที่หนูทานไปหยุดไม่ได้จริงๆอาจารย์ถามอาจารย์นิดนึงค่ะ ดูแลตัวเองยังไง ดูอาหารสังเกตอาหารยังไงดีที่ให้เราห่างไกลจากคำว่าอ้วนนะคะก่อนจะแบบเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีครัวทำเองไม่ได้ต้องพึ่งอาหารนอกบ้านอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็เดี๋ยวคนพูดนี่ดูเหมือนอ้วนนะคะแต่จริงๆก็คือคุมน้ำหนักด้วยการเล่นกีฬานะคะแล้วก็
<laughs> อื ม
สามารถที่จะรู้ว่าสมมติว่าถ้าเรากินแป้งเยอะมันวันนั้นน่ะเราช่วงนั้นเราจะน้ำหนักขึ้นนะแต่ถ้าเราคุมแป้งเราคุมเรื่องความมันนะแต่เรายังสามารถกินอยากกินอะไรก็กินได้โดยที่ควบคุมปริมาณของอาหารแต่ละกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื
นะคะ
มอย่างนี้ความเป็น
อย่าง
นักโภชนาการนักกำหนดอาหารเนี่ยมันได้เปรียบคนทั่วไปไหมคะหรือว่าเราก็มีแอบแบบอยากกินอย่างอื่นเกิน
ก็อยากกินก็จะแลกนะคะอย่างสมมติว่าเราเคยติดกาแฟนะช่วงนั้นเราก็จะลดข้าว
limit เหมือนกัน ค่ะ ค่ะเออนั่นสิ ค่ะ
นะลดข้าวแต่พอเรารู้สึกเราอ้วนมากขึ้นแล้ว
โอ้ ค่ะ
ไอการติดกาแฟต้องเปลี่ยนละ
ค่ะ
กาแฟแทนที่จะเคยใส่เป็น 3 in 1
ค่ะ
อันนี้เราก็ค่อยๆตัดทิ้งเป็นกาแฟชงเองนะ
อืมเพื่อที่
ชงเองน้ำตาลก็ไม่ใส่มันก็ยังกินได้นะ
ค่ะโอ้
ครีมไม่จำเป็นก็ไม่ใส่นะเพราะเรารู้ว่าครีมมันก็คือสิ่งที่เป็นไขมันชนิดไม่ดี
<laughs> อืมอย่างนั้นนี่เอง
ก็สุดท้ายกินกาแฟดำ
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งก็ได้ความกินกาแฟเหมือนกันแหละแต่ว่าเลือกชนิดกาแฟนะคะอืม
ใช่ ค่ะ สมมติบางคนเขาไม่สามารถที่จะกินกาแฟดำได้เราก็จะแนะนำว่างั้นเอาเป็นกลุ่มนมก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นมที่เป็นนมสด
ค่ะ
แทนครีมเทียม
ที่จะใส่ลงไปในกาแฟนะคะก็จะให้รสชาติดีขึ้น
ใช่นะเพราะว่านมสดมันจะให้โปรตีนกับแคลเซียม
อืม
นะคะมันก็จะได้ประโยชน์มากกว่าไปใส่ครีมซึ่งเป็นกลุ่มของไขมัน
ค่ะแล้วถ้าบางคนที่ยังอยากทานขนมอยู่ล่ะคะมีอะไรแนะนำไหมคะ <laughs> เยอะเลยล่ะอุ้ยก็เป็น
ใช้เทคนิคในการแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนก็พอนะหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีขนมที่น้ำตาลน้อย
ใช่นะ แลกเปลี่ยน ได้
ถูกไหมคะเป็นแป้งไม่ขัดขาวก็มี
ใช่ค่ะ
ทางเลือกอื่นๆก็พยายามไปเป็นลูกค้าประจำร้านแบบนั้นกันแล้วกัน
ค่ะ แต่ระวังแป้งไม่ขัดขาวก็ยังให้พลังงานนะคะ
แฮ่
เพราะฉะนั้นต้องแลกสมมติเราอยากกินขนมเราอาจจะไปแลกกับกลุ่มข้าวแป้งนะ
อืมก็ไปลดตรงนั้นลงนะคะก็คือจริงๆถ้าทำบ่อยๆมันจะไม่ดูไม่เครียดใช่ไหมคะบางคนแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวจะต้องคำนวณไอ้นู่นไอ้นี่ไปหมดเลยเดี๋ยวจะกินไม่สนุกหรือเปล่า
ใช่ นะคะ ใช่ ค่ะ
จริงๆก็คือเหมือนกับกะล่วงหน้าไว้ดีกว่า
แล้ว ใช่วางแผนนะ
ค่ะอย่างเช่นอย่างนี้ไหมคะง่ายๆสมมุติ3มื้อถ้ารู้ว่าเย็นนี้จะต้องมีปาร์ตี้จะต้องไปกินเลี้ยงโอ้โหกินเยอะแน่เลยเช้ากลางวันควรจะกินน้อยๆเอาไว้อันนี้ช่วยได้ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ได้
อ่า
เราอาจจะลดข้าวกินเกาเหลาแทนเอาไว้ก่อนนะคะแล้วตกเย็นแล้วเราก็ไปกินอะไรที่พลังงานก็น่าจะเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะไปเลี้ยงเราคงไม่ยอมกิน
นะคือ
น้อยๆนะคะ
<laughs> โดยเฉพาะถ้าจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
แต่ก็เลือก ใช่ค่ะ
อ๋อคือฟังอย่างเงี้ยค่อยดูง่ายขึ้นหน่อยค่อยดูแบบใจชื้นหน่อยนะคะมีกำลังใจในการลดน้ำหนักหรือการควบคุมน้ำหนักให้คุณไม่อ้วนขึ้นนะคะโอ้วันนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะรวมถึงสลัดจานนี้นะคะเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าพอต่อให้หมดชามนี้นะคะยังไงก็ไม่ทำให้แคลอรี่เราเกินอยู่แล้วนะคะแล้วก็สามารถจะทานได้ทุกมื้อด้วยนะคะจริงๆ
ใช่ ใช่ ค่ะ
จริงๆเนาะเพราะว่ามันเป็นผักอยู่แล้ว
ก็สลับสับเปลี่ยนไปนะคะให้หลากหลาย
นะคะ ค่ะก็ลองไปเป็นไอเดียดูนะคะสำหรับโภชนะบำบัดวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปปรับให้เข้ากับบ้านของคุณปรับกับของที่มีอยู่ในตู้เย็นก็ได้แต่ที่สำคัญต้องนึกไว้ตลอดนะคะว่าอย่าเกิน <laughs> สิ่งที่ทานไปคืออย่าเกินนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะโอ้โหยังมีอีกหลากหลายเมนูมากมายนะคะแล้วก็อีกหลายความรู้นะคะที่เราจะต้องมาขอความรู้จากอาจารย์นะคะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะต้องขอทานสลัดนี้ให้หมดแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะจะเป็นอะไรที่น่าสนใจและก็น่าอร่อยเช่นกันต้องพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อย่าให้กำไรเยอะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ